กลับมาติดตามเรื่องของพระกันบ้างนะครับ รัฐบาลเห็นชอบให้มีการจัดทำสมาร์ทการ์ดสำหรับพระสงฆ์ครับ เพื่อที่จะสามารถตรวจสอบประวัติ ของพระได้โดยละเอียดในใบเดียวครับ ส่วนเรื่องของการสอบสวนเงินทุจริตการอุดหนุนของวัดนั้นยังไม่มีความคืบหน้าครับ นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตงบประมาณอุดหนุนเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครับว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ของกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปป.ขณะเดียวกันก็จะประชุมร่วมกับพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาและกรรมการมหาเถรสมาคมสามรูปคือพระพรหมโมลีเจ้าคณะภาคห้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระพรหมมุนีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่พุทธมณฑล นอกจากนี้คุณออมสินยังจะขอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามรูปต่อแนวคิดที่จะจัดทำบัตรประจำตัวพระสงฆ์รูปแบบใหม่ครับโดยจะออกให้เป็นแบบบัตรสมาร์ทการ์ดทีเดียวที่จะบันทึกข้อมูลสำคัญอาทิเริ่มบวชเมื่อไหร่จำวัดที่ไหนได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เมื่อไหร่บ้างเคยสึกแล้วหรือเปล่ากลับมาบวชอีกหรือเปล่านะครับมีประวัติคดีอาชญากรรมหรือว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ เพื่อที่จะตรวจสอบประวัติพระรูปนั้นๆได้จากบัตรใบเดียวเนื่องจากใบสุทธิพระที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบกระดาษนะครับก็ไม่สามารถบันทึกข้อมูลอะไรลงไปได้มากมายขนาดนี้ ซึ่งรัฐบาลก็มีมติเห็นชอบแนวคิดนี้แล้วแม้ว่าจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากทั้งการทำบัตรแล้วก็จัดทำศูนย์ข้อมูลแต่ถือเป็นการใช้งบประมาณครั้งเดียวได้ใช้ระยะยาวเป็นประโยชน์มากกว่าระบบเดิมที่ผ่านมาก็มีปัญหาว่าพระบางรูปมรณภาพไปแล้วแต่ก็ยังมีชื่อได้รับเงินนิตยภัตหรือว่าเงินเดือนพระอยู่นะฮะซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะการตรวจสอบเนี่ยมีความล่าช้าขณะเดียวกันยังจะพูดถึงเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดทั่วประเทศด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาพบว่าวัดบางแห่งเนี่ยทำบัญชีชี้แจงละเอียดมากแต่บางวัดก็ไม่ละเอียดเท่าที่ควรขณะที่มีเจ้าหน้าที่ ของพศบางคนไปบอกให้พระทำบัญชีการใช้จ่ายเงินของวัดในลักษณะที่เป็นแบบงบดุลมีการแสดงกำไรขาดทุนด้วย ซึ่งก็พระสงฆ์ก็เลยสับสนนะฮะไม่อยากจะทำบัญชี ก็เลยกำชับทางพศไปว่าให้ชี้แจงวัดว่าเพียงแค่บัญชีที่ระบุรายรับรายจ่ายก็พอไม่ต้องเป็นบัญชีงบดุลนะครับแล้วก็ขอให้ทางมหาเถรเนี่ยช่วยทำความเข้าใจกับพระสงฆ์ตามวัดต่างๆด้วยครับ